ช่อง เอ อาร์ โอ นะครับ วันนี้เราจะเข้าไปในป่าไปดูป่าของปู่ผมนะกันนะครับผม อันนี้คนข้างหน้าผมก็คือพี่น้องกันหมดเลยนะครับผม ป่าไปดูกันก่อนเลย อันนี้เป็นการมองเป็นการเห็นหน้าของพี่น้องครั้งแรกครับผม
ไปไปให้ตาขี้ก่อน
ฮะ
เอาก้อนให้ตาขี้ก่อน
น้ำทนงท่อนมาด่า
อี
มียุงไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ นี่เราก็กำลังจะออก
ผมวางกับดักไว้นะครับ
นะครับผมอีกทางหนึ่ง
ก็ทางเดิมปะ
เออก็ใช่ก็ทางเดิม
เฮ้ยเพื่อน กูวางกับดักแล้วเว้ย
ฮะ
กูวางกับดักแล้ว
เอ้พี่เวสไลฟ์สด
วาง ในสดบ้าอะไรลง YouTube
เอาลงทำไม
เฮ้ยเพื่อน กูไลฟ์สดแล้วว่ะ เฮ้ย กูไลฟ์สดแล้ว
เห็นหน้าทุกคนมา
กูไลฟ์สดแล้ว กูบอกว่ากูไลฟ์สดแล้ว
เออ
โอ้กู ใส่แล้ว
ใส่แล้วโอเค
เออไป
ไปไป
ไปตามแผน
ไป ตอนนี้เราจะไปวางระเบิดกันนะครับผมตรงนี้
เอาข้างหลัง อ่ะ
เพราะเรา
จับเอาหน่อย
เรา
เดี๋ยวถือกล้องให้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นคนถือกล้อง
เออเออกล้องกล้อง
เอาไหมเอาไหมมาให้ดูจับกล้อง
เออจับจับ
มา
จับดีๆจับดีๆ
โอเค
ถ่ายอยู่
หนึ่งสอง
เออ มาครับตอนนี้เรากำลังไป
เอากดตรงไหน
ฮะ
กดยืนยัน
กดยกเลิก
เนี่ย
ยกเลิก
เนี่ย
เออ ไปโอเคไปต่อ ตอนนี้เป็นการไลฟ์สดใน YouTube นะครับผม
ครับไลฟ์สดใน YouTube นะ
ไปถ่ายได้จับเนี่ย
ไม่ไปจับเสือไม่มีเลย
เนี่ยถ้ามันตกเนี่ย
เอ้ ย
ถ้าตกอันนี้
เอ้ยหมา
เนี่ยถ้าตกนี้ เอาอย่างนี้
เอ่อสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ